สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้พาพี่น้องเข้าเมืองอีกแล้วจ้าแล้วคุณแลมโบ้ก็จะพาไปจับจ่ายใช้สอยจ้ะได้อะไรมาบ้างนั้น ไปที่ไหนบ้างนั้น ตามมาเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อากาศตอนนี้1 องศาจ้ะ ดีเพสต็อป
Ja.
จ้ะตอนนี้มาถึงอำเภอนะ ถึงที่นี่คือ Play Stop นะคะ
Just det, vi ska upp där.
Play Stop
Perstorp.
บ้านเมืองเงียบๆสงบร่มเย็น เย็นจริง
Jag har varit en gång fått spruta.
ๆอ๋อ <laughs> ก็บอกนี่ที่รักมาครั้งหนึ่งนะ ฉีดวัคซีน
Mm.
ดัน สปรูตาสปรูตาก็คือมาครั้งหนึ่ง ตอนนั้นมารับวัคซีนค่ะ ไปด้วยค่ะ ได้เบอร์นี้นะคะ จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้นี่นะคะผักกาดหอมมาตรวจสุขภาพที่นี่นะคะ วันนี้ก็ตรวจหัวใจ ตรวจความดันแล้วก็ตรวจเลือดด้วยนะคะ เสียค่าตรวจ 200 ค่ะ ตอนนี้ ได้รับ บิลไปรับยาที่ Apotek หรือว่าร้านขายยาตามคุณแลมโบ้มาเลยค่ะ นี่นะคะ คุณแลมโบ้รออยู่จ้า คุณแลมโบ้พาเข้าร้านเอเชียค่ะ เป็นร้านคนกัมพูชานะคะ แต่ติดธงชาติไทย เดี๋ยวมาดู อาหารไทยหน่อยจ้ะ Lite kan
Ja,
Hur mår du?
Ja, det var.
Var länge sen.
Ja.
Ja, ja.
Hitta ris lite älskling.
Ja.
มาดูข้าวหน่อยค่ะ ค่ะโอ้จัดระเบียบไว้เรียบร้อยเลย นานแล้วค่ะไม่ได้มาร้านนี้นะคะ ไทยอาแฟ ข้าวข้าว อ๋อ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 ก็คือ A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  ถอยJa vanligt ris och klibbig ris också älskling วะ
Inte denna.
ข้าวเหนียวด้วย บอ
Denna.
Denna var inte samma.
Den.
Den är
Mm.
ris. Jasmine ris. Det är klibbig ris.
Klibbig ris inget อออ
Ja, nej, nej, nej. Det, sån.
อ๋อ
Ja, ja, här.
อ๋ออ๋ออ๋อ Det är mjuk inte hård va?
Nej, inte hårt. Det är mjuka.
Ja, โอเค
Det är billigt också. Det är 410 bara en säck, 20 kilo. Ja,
พลู วะ
det provar först.
Ja.
Ja, ja, tack så mycket.
Det är 150.
เออ
Så det är också bra.
คุยกันไปก่อนค่ะ
Ja,
<laughs> อยากได้
Ja,
priset är viktigt.
หมูยอ
ja, priset är
หมู
<laughs>
viktigt.
ยอหนัง
Men
Ja,
กินขนมจีบ
jag vet, det var inte så jag menar, men annars som man handlar i
ja, som annan va.
อ่ะดาริ่ง
stora affären.
Ja, och dålig kvalitet, inte bra.
พวกน้ำปลาร้าเออ เดี๋ยวเอาเต้าเจี้ย
För det är inte tom.
เต้าเจี้ยว ไป
Borta allt tom.
ผัดผักบุ้งไฟ แดงค่ะ
Ja, men det är så liten.
40 ขวดละ40 โครนนะคะ4 32ขวดละ100กว่าบาทอ่ะด้านหน้าปะปะ
Precis varit i Thailand 3 månader.
Oj, nej!
Jag en månad och sen hon stannade 2 månader till.
แก อ วดพ่อค้า
Oj, oj, oj.
พ่อค้าเป็นคน กัมพูชานะคะ
I Thailand det är varmt. Ah, det är dyrt.
Ja, jag provade den.
เต้าเจี้ยว เอาแบบนี้ไป
Jag
Ja, det är gott i
ก่อนเนาะ
provade den.
Thailand.
เพราะจริงๆแล้วผัดผักบุ้งไฟแดงอยาก
Ja.
Det är prova.
ได้เป็นเม็ดๆนะ
Ja.
Det är mycket
แต่อันนี้ ไม่มี
Ja.
dyrt och mycket gott.
เป็นเม็ด
Ja.
เดี๋ยวไปดูนี่ปลาร้าของเรามีเยอะ
Det är sött, mycket sött.
Ja.
<laughs>
Ja.
Mycket, mycket kunder passar.
คุณลุงแกก็จะตื้อขายของนิด
Det har de.
หน่อย
Det är ju så,
Ja,
คราวก่อนมาหาคุณ
de vana vid sitt.
แลมโบ้จำได้ไหม
ja, ja.
คะที่คุณแลมโบ้เขาพา
Ja, precis.
Ja, det var första gången jag var i Thailand.
มาแล้วแบบว่า ขนขึ้นรถจนแทบไม่ไหว
Ja, men
มาดูอะไรคะ
lite varm också.
Ja, lagom.
คุยกันไปก่อนเด้อโอ้เอาผงนัวผงนัว
Ah, vi här idag.
Ja.
<laughs> ยาเสพติด
Jag tog mycket.
<laughs> ยาเสพติดของแม่ครัว
Ja, nu igen.
Ja.
ได้ละ
Thailand, hela
โอ้ยคุยจังเลยไปไทยแลนด์ไปไทยแลนด์ <laughs> สามีเอาขนุนนะคะ
Oh, det är roligt. Ja, ja, det här är roligt.
เอาลิ้นจี่ค่ะ
Det är pension. Det är
แกคุยถูกคอกันค่ะ <laughs> แม่บ้านก็ หยิบสิเนี่ย
jag menar så här, om ni pension.
อร่อยดีค่ะ
Det är resan i Thailand.
<laughs> มาที่ไรก็อยากได้ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แกขายแพงนะคะ
Var fem
ขายแพงแต่ก็เข้าใจเนาะ
205%.
แกก็อยู่ร้านไม่ใหญ่เท่าไหร่
Det var det bättre till och över
อัธยาศัยดีค่ะแพงยังไงก็อุดหนุนกันมาไกลอ่ะพี่น้องน้ำตาลปี๊บอยู่ไหนนะ
Jag känner att det är lite, det är lite, det är lite.
น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว
Jag säger max, de säger mer va?
คุยถูกคอ
10 kronor.
So and cycling
Så men.
แต่โอเครอกอม
Är det lagom?
Lagom?
Är du färdig nu?
<laughs> อ๋อ
Nej, inte färdigt.
ไหน
Hon sätter med.
เดี๋ยวแกบอกว่า inte färdigt
Nej.
Nej. Ja.
Det är humor i bilen.
โอเค
Färdigt?
Färdigt.
Ja, en sån. Två sån. Så, en sån till. Så, en sån. Så, en sån. En sån. En sån. En sån. Så, färdigt. Så,
Och den också.
så, ja, det är klart.
Tack så mycket. ขอบคุณค่ะ
692.
Mm.
692 โครนค่ะ
692 här.
คูณได้สาม จุด
Så, nej.
ก็ประมาณ 2,000 บาท เดี๋ยวค่อยไปคิดกันจ้ะ
Så, åtta tillbaka.
Tackar, tackar.
Tackar tackar ขอบคุณมากค่ะโอ้
Kvitto.
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 200
Ja.
kronor.
Ja, ja. Ja, det var billig bil.
Ja.
Men ja.
คุยกันถูกคอ
Man säger billigt.
Ja.
Ja.
Jättetrevligt.
Snart igen.
Ja. Ja, snart
Snart igen.
Måste jobba spara.
ja.
Se, titta, titta. Nej, nej, så
Ja.
ไง
inte så.
กำลังคุยกับคุณแรมโบ้แกจะตีตั๋วเครื่องบินกลับเมืองไทยอีกแล้วพี่น้องยังไม่ได้ คุย
Nej, nej, så vi ska
Ja.
åka imorgon.
แกชี้หน้าผักกาดหอมบอกเห็นไหมเห็นไหม
Nej, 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 nej.
ยังไม่ได้คุย
Ja, hon gillar hemma och odla grönsaker
แกบอกจะตีตั๋วกลับเมืองไทย
och allt komma.
ยังไม่ได้ฟ้อง FC เลยค่ะ
Ja, ja,
Det börjar komma nu.
ja.
บอกไม่น้ำตาฉัน
Grönsaker i Sverige mycket mer idag.
ยังไม่แห้ง
Ja, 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 men hon odlar
ฉันยัง
Ja,
jättemycket.
คิดอะไรหลาย อย่างอยู่
det var chili.
จะรีบกลับไปทำไมบอก
Ja,
100 gram.
เขาอะนะ
ja,
Vad det i Sverige vi säger hur mycket? 35 kronor.
ja,
Bara 100 gram.
ja.
Hur många? Gånger 3,5.
Ja, ja, ja visst. Ja, där nere
<laughs> Va?
jag fick komma,
Nästan 100 kronor.
jag
100 baht.
fick jättemånga
Ja.
med hem. Ja, ja.
Ah. Till exempel, bara 100 gram blir 100 baht
Ja,
i Thailand.
ja,
เนาะ
I Sverige säger chili.
ja.
อืม
100 gram.
Ja ja
35 kronor.
Ja.
Får visa bilden.
อ๋อ เอารูปให้ดูแล้ว
Ja, ja.
Han ska visa bilden.
Ja.
<laughs>
Wow.
Hon plockade
Åh,
som jag skulle ta med.
en tallrik, stor tallrik.
Ja, jag kollar här. Alltså, som jag fick ta med hem.
Den!
Ja.
อ๋อ บอกเอาพริกกลับบ้าน <laughs> แบกมาขนาดนี้
Ja, jag ligger i frysen.
แกบอกว่าเอาแช่ตู้แช่ไว้ พริก
Men ni tillbaka där fri va? Och sen de i 12, de behöver inte, ja, bara chili. Ja, <laughs> bara
Ja.
อ๋อ
grönsak.
อ๋อ
Ja.
<laughs> เป็นท่อแมคครีดูทินสเวยะ
Ja. Jaha.
เนาะ lämna kläder
All.
Ta med kryddor, chili,
Ja, ja, ja.
citrongräs
Och sen ni var till Sverige, ni behöver inte köpa någonting grönsak, någonting eller kryddor, någonting behöver inte.
อ๋อ Nej อ๋อ อ๋อ
Bara köpa ris eller någonting mer lite, bara räcker.
อื ม อ๋อ Snart vi ska odla själv.
Ni, ja, när sommaren odlar här.
Odla hemma อ๋อ
Ja, i Sverige. Ja.
อีกหน่อยก็ปลูกพืชผักเอง
Ja.
Oj, fint.
อวด บ้าน
Ja, sen
Det
เขา
gästhus, men det börjar bli dåligt.
อวดบ้านของผัก
Alla.
กาดหอมจ้ะ
Ah, till exempel ni till Thailand, sen ni kan fixa det lite.
แล้วแกก็บอ กว่ามีบ้านไม้ไผ่ด้วยนะ
Det blir fint.
แต่บ้านไม้ไผ่เริ่ม
Ja.
Ja, ja.
พังแล้ว อวดบ้าน ไอ้
Det är inget svårt.
น็อกดาวน์ของผักกาดหอมจ้ะ คุยถูกคอ Ja,
Mm.
jag färdigt älskling, varsågod.
Prata mer på munnen.
Ja, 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 ja.
<laughs> อ๋อวันจันทร์มาใหม่
Tack. Tack så mycket.
Tack.
Tack, tack.
Hej då, hej då.
Hej då.
Tack för det.
Hej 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 då.
Öppna dörren.
Hej då.
Hej då, bye bye.
Bye bye.
Ja, det är skit.
ได้แล้วนะคะ อาหารไทยจ้า Tack så mycket älskling. Varsågod แกบอก
Nej, så.
บอกเออ ก็ไม่ แพง
Billigare Thailand. <laughs>
<laughs> แกบอกไม่แพงนะ <laughs> Billigt Thailand ก็บอก อาหารไทยถูก
Skulle hämta men
Ska hämta medicin.
sa han det? Kunde hämta.
Ja. ได้แล้วค่ะ ยา
Jag släpper ut all värme.
อืม
Jag ska se vad 10 milligram. De är dubbelt så starka.
อ๋อ Double double เราไปหาหมอแล้วก็เราก็จะได้ ใบยามานะ เราก็มาจ่ายที่ร้านขายยาอีกนะคะ ได้มาจากเมืองไทย 5 กรัม 5 มิลลิกรัม อันนี้เป็น 10จ้ะ จากร้านขายยาเข้าห้างเออร์บี้จะมาดูกันว่า คุณพี่โบจะพาช็อปอะไรบ้างจ้าน้องวันนับไว้นะ น้องวันเยอรมนี <laughs> เออร์บี้ โอ้โห ดินปลูกผักเยอะเลย ตามพ่อโบ หาซื้อน้ำมันใส่ผมให้พี่น้อง พยายามจะหาน้ำมันใส่ผมให้พี่น้อง ก่อไฟแบบโรแมนติกนะคะ ไม่ร้อนนะคะพี่น้อง สมมติว่ามันเป็นเตาไฟแบบโรแมนติกค่ะ เสียบด้วยไฟฟ้าจ้ะ ซื้อปลาทูน่าในกระป๋องไปให้ผักกาดหอมทำน้ำยาขนมจีนจ้ะ ไข่เริ่มออกจำหน่ายแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไข่ทางสวีเดนเขามีปัญหา อ๋อ ทัก ไข่เขามีปัญหาเหมือนกับแม่ไก่ป่วยหรือไงเนี่ย เขาจนตรวจสอบ เอาแม่ไก่ ออกจากเล้านะคะ ทีนี้ก็ตอนนั้นเขาเก็บไข่คืนนะ ตามห้างต่างๆนะคะ ทีนี้ก็เริ่มขายแล้วค่ะ อันนี้เครื่องดื่มของคนทำงานกลางคืน <laughs> จากเออร์บี้เข้ารุสตา มาห้างนี้ยังตามมาหาน้ำมันใส่ผมให้ผักกาดหอมอีกนะพี่น้องเอ๋ย ฮะ
Det är samma som
เขาบอกอันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นเซรุ่มไม่ แกบอกมันเป็นเซรุ่มไม่ใช่อ้อยยาไม่ใช่น้ำ ได้แล้วจ้ะพี่น้องนี่นะโฮออยยาก็คือ น้ำมันใส่ผมค่ะขวดเล็กๆโอ้ย นุ่มได้ละแกหยิบแล้วค่ะ แกบอกเอา2 ขวดเลยวิซ่า
Mm.
2 ขวด2 ขวด ขอบคุณค่ะโฮออยยาก็คือ น้ำมันใส่ผมนะ คือเพราะอะไรคะ ผมในฤดูหนาวพี่น้อง ผมเมืองหนาว ผมในฤดูหนาว มันจะแห้งแล้วก็กรอบๆมันแห้งค่ะ มันต้องใช้อ้อยยาหรือใช้น้ำมันนะคะ แกบอกนี่ด้วยที่รัก
Ja, vi tar dem.
หยิบอีกอันหนึ่ง หลงงานไม้จ้ะพี่น้องอุ้ยนี่ ราคาโอ้ยโอ้ย งานไม้ไผ่ ไปดูพี่น้องไม้ไผ่ในเมืองนอก พี่น้อง699 โคนนะคะ ไม้ไผ่ กำนี้มัดนี้ค่ะ เนี่ย ไม้ไผ่มัดเนี่ย 2,000 กว่าบาท เมารถค่ะ กินแอปเปิลอบแห้งจ้ะพี่น้องเมารถ กินแอปเปิลอบแห้งจ้ะอบไว้ปีที่แล้วนะพี่น้องเมารถค่ะ อันเนี้ย ขบเคี้ยว กันน้ำลายสอได้ถึงห้าง ลีเดน
Lidl.
จ้ะตอนนี้มาถึงห้างลีเดนแล้วจ้ะ
Är det?
เฟลิดเสร็จแล้วจ้ะพ่อ ห้างลีเดนนะคะ จะมี เมล็ดพันธุ์พืชผักดอกไม้จำหน่ายแล้วจ้ะพี่น้อง ส้มค่ะส้ม หยิบลงตะกร้าไปแล้วหลายอย่างนะคะ
Två, eller tre.
Ris อ๋อ
Så många.
Jasmin ris นะคะในห้าง Jasmin ris ข้าวหอมมะลิค่ะ
100.
จัสมินริสข้าวหอมมะลินะคะ2 กิโล36 โคนค่ะ36 คูณด้วย3คุณแรมโบ้กำลังคิดให้2 กิโลประมาณ100 บาทบลูเบอร์รี่นะคะพี่น้องบลูเบอร์รี่ในฟาร์มค่ะเม็ดใหญ่ๆโตๆเลยนะคะอันละ45โคนค่ะก็คูณด้วย3 บาท20-30 ตังค์อะเนาะ
Ja, jag fan.
คิเลฮันยินลาบลันแฟลช
<laughs> Ja,
<laughs>
jag vet.
คิเลชอบกินหมูบด <laughs> สกูตเตอร์ชอบกินอาหารของเขาข้าวสารอาหารสุนัขอาหารแมวยังมีหันหลังอีกกลับอีกถั่วฝักยาวค่ะแบบเนี้ยกินแบบแช่แข็งไปก่อนห้างนี้มีคนเยอะนะ <laughs> ฮะออกจากลีเดนและจะไปไหนต่อตามมาเลยจ้า <laughs> ห้างลีเดน
<laughs>
<laughs> อุ๊บอุ๊บอุ๊บเข้าห้างวิลลิจจ้ะเราจะไปเปลี่ยนหวยลอตโต้นะคะ2 ใบนะคะที่โชคดีจากแม่ย่าคราวก่อนจ้าพอดูขนมปังนะคะขนมปังโรคอกะนะคะก็คือที่เหมือนแป้งโรตีที่ผักกาดหอมทำอาหารเช้าวันนั้นคุณพี่เยาวภาหย่ำสะอาดถามนะคะว่ามันคือขนมปังอะไรค่ะขนมปังชนิดนี้จ้ะโอ้ย
Ja, lager.
จะซื้อพิซซ่าจ้ะพิซซ่าสำเร็จอายามัน
Mm.
เขามีจำหน่ายลอตโต้ที่แคชเชียร์นะคะตอนนี้น้องกำลังวิ่งเข้าไปรับค่ะเดี๋ยวเราจะไปขูดพร้อมๆกันนะคะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอันใหญ่แลกได้3ใบนะคะ แล้วก็อันเล็กแลกได้ใบหนึ่งค่ะ เราได้มา4ใบ เดี๋ยวเราไปขูดพร้อมๆกันนะคะ เมื่อถึงบ้านนะคะ <laughs> ฟ้าแหล่ๆอีกแล้ว มาห้างอินเตอร์มอสห้างอิสลามอีกแล้วจ้ะ อินเตอร์มอสตับไก่ค่ะ สตรอเบอรี่จ้ะพี่น้อง อ๋อ แต่กลูกะ 94 โคนนะพี่น้อง ประมาณเกือบ300 บาท เดี๋ยวชอบแตงแบบนี้จ้ะพี่น้องที่เขามีจุกเนี่ยนะ คุณแรมโบ้ชอบพามาซื้อที่เนี่ย เป็นร้านชาวอิสลามนะคะ ก็จะไปดูว่ามะละกอมีไหมวันนี้จ้ะ มะละกอเขียวมาจากประเทศไหนก็ช่างมันเถอะ <laughs> ขอให้เป็นมะละกอจ้ะ มะละกอดิบตำส้มตำนะคะ
Oh, was?
ฮะ <laughs> ตึงถุงตึงถุง <laughs> ซื้อมะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ ซื้อมะม่วงค่ะ มะม่วง กิโลละ30โคนค่ะ มังโก มังโก คุณแรมโบ้บอกที่รักเนี่ยที่คุณเพาะเองนะ แพ็คเนี่ย30อย่างนี้เขาคิด30โคนนะคะ 339 ก็100นะ แพ็คละ100 บาทนะพี่น้อง แต่เราเพาะเอง ถั่วงอก ถั่วงอก มันเทศค่ะ sötpotatis มีมันสำปะหลังด้วย แรดิตจ้ะพี่น้อง โอ้ ไม่น่ากินเลย หัวใหญ่มากอย่างกับมันเทศนี่ค่ะ แรดิตโซระค่ะ กิโลละ30โคนค่ะ 339 100กิโลละ100ห้างที่เท่าไหร่จ้าน้องวันเยอรมนี
Oj,
โอ้ยโอ้ยกระจกมัวค่ะ พระอาทิตย์แจ่มแต่กระจกมัวจ้ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ กี่ห้างก็ไม่รู้ค่ะ เริ่มจากไปหาคุณหมอ กลับมาร้านขายยานะคะ แล้วก็โอ้ยจำไม่ได้แล้วมาอะไรอีกห้าง <laughs> พี่น้องช่วยนับดูแล้วกันค่ะว่ากี่ห้างค่ะ วันนี้ก็ได้ของตามที่เราต้องการครบแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวไปต่อคลิปให้นะคะ เพราะว่าเราได้เปลี่ยนลอตโต้หรือว่าหวยมาแล้วค่ะ เราเอาไป2ใบเราได้กลับคืนมา4ใบจ้ะ เพราะเป็นใบเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปขูดพร้อมๆกัน เดี๋ยวต่อคลิปให้นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านจ้ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยกุด <laughs> ดูพี่น้อง เฮ้ย สักสวิเก
Varsågod.
บอกว่าขอบคุณมากค่ะ เขาบอกไม่เป็นไรครับที่รักของผม คุณแรมโบ้ทำอาหารให้ทานจ้ะพี่น้องกลับจากไปตลาดมาเมารถ <laughs> ตอนนี้ก็นั่งตอบคอมเมนต์ FC อยู่จ้ะ
Aldrig sett innan.
ดูสิ ดูแกทำน่ารัก โอ้ย ขอบคุณมากจ้ะที่รักจ๋า ดู <laughs> วางออนตอนแอนเต้น ผู้ชายร่างใหญ่กำยำบึกบัก <laughs> ทำอาหารได้น่ารักจริงๆ พี่น้องจ๋า ลูกเขย FC จ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาเสี่ยงโชคกันโดยการขูดหวยลอตโต้ไปพร้อมๆกันนะคะ หลังจากที่ได้ เลขมาแล้วนะคะ เราก็ได้4ใบ เล็กๆนี้นะคะ แต่ว่าคุณแรมโบ้แอบขูดไปแล้วนะคะ ใบหนึ่งจ้ะ ใบนี้นะคะไม่ถูกค่ะ ค่ะการขูดก็คือให้ จำนวนเลขที่มันเหมือนกันน่ะ ขึ้นมา3ตัวนะคะ การลุ้นมันก็คือต้องค่อยๆขูดไปนะ มันไม่ได้ อันนี้ก็คือคูณ2นะคะ ถ้าด้านบนนี่เข้ามา3จุดเหมือนกัน3ตัวเลข3 3เหมือนกันน่ะตอง3อ่ะ <laughs> มันก็จะคูณ2นะคะ อ่ะ อันนี้ไป โอ้ย ก็ยังโชคดีได้30จ้ะพี่น้อง <laughs> ทีนี้พอได้30 30 30ได้ตอง30แล้วนะ เราได้30คูณละ เรามาดูกันว่ามันบวกเท่าไหร่ เย่เย่เย่ฮ่าฮ่าคูณ2ค่ะ นี่พี่น้องได้1ใบแล้ว เลขเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ได้30 3ครั้ง คูณด้วย2ได้60นะคะ อันนี้เราแลกได้2ใบแล้วฮ่า เอ็งกล่องคูณกับอะไรล่ะ มันไม่ได้มีอะไรจะให้คูณ อ่ะ เป็นว่าได้60เนาะ เป็นอันว่า ได้ใบเดียวค่ะ เขาก็หลอกให้เราซื้อต่อไป <laughs> แต่ไม่เคยซื้อนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเอาจ้ะ เพราะว่าโชคจาก แม่ย่าให้มา ตามวาระต่างๆ ผักกาดหอมก็ไม่ค่อยมีโชคทางนี้นะคะ แต่ว่าขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภทุกท่านเด้อค่ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ